สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็ยืนอยู่ที่กรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะเดินทางไปที่เวียงจันทร์นั่นเอง ซึ่งผมอยากจะไปสถานที่แห่งหนึ่งในเวียงจันทร์นะ ซึ่งผมอยากจะไปเห็นกับตามากๆนะครับ แล้วก็รอติดตามกันว่าผมจะไปถ่ายอะไรให้พี่ๆทุกคนดูนะครับ ซึ่งเป็นจุดที่ผมแบบ ดูมานานและอยากจะไปเห็นกับตาด้วยตัวเองนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็รอขึ้นรถนะครับ ก็จะเป็นรถ ชั้น2นะครับ เป็นประเภทรถ แอร์ธรรมดานะทุกคนนะครับ ก็เดินทาง 3 ทุ่ม 25นะครับ ถึงสถานีกรุงเทพเอ้ย ถึงสถานีคำสวาทประมาณ 9 โมงประมาณนี้นะครับ ซึ่งผมนั่งรถไฟแบบวิ่งตรงนะ กรุงเทพอภิวัฒน์ไปยังสถานีคำสวาทเวียงจันทร์ทุกคน จะเป็นยังไงไป อุ้ยนี่ทุกคน โอ้นี่ อันนี้คือโมเดลของกรุงเทพอภิวัฒน์นะทุกคน อันนี้บริเวณด้านหน้า โอ้ เพิ่งสังเกตนะเนี่ย นี่ทุกคน แบบจำลองสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ นะครับ โอเค ผมก็จะเดินมุ่งหน้าไปยังโซน B นะครับ สายเหนือสายอีสานเนาะ คือเดี๋ยวจะเป็นยังไงทุกคนรอติดตามกันนะ จริงๆก็ คิดอยู่นานเหมือนกันว่าจะไปดีไหมหรือไม่ไปนะครับ ซึ่งมันก็แบบ ไปดีกว่า <laughs> ไปดีกว่า เพราะว่าผมอยากไปเห็นสถานที่แห่งหนึ่งเดี๋ยวรอติดตามเอาไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะ พาทุกคนไปดูนะครับ แล้วก็จะพาทุกคนแบบ ไปเที่ยวในจุดต่างๆของเวียงจันทร์นะ เดี๋ยวไปดูกันทุกคน อาจจะไม่ได้หวือหวาอะไรนะ เดี๋ยวจะไปอัปเดตให้พี่ทุกคนได้ดูกันนะ หลายๆท่านก็แบบโอ้อยู่แต่ในกรุงเทพนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้นะและตรงนี้นะครับก็เป็นจุดที่เราจะนั่งรอขึ้นรถ นะครับ ก็จะเป็นโซน B ง่ายมาก สแกนเข้าเหมือนเดิมทุกคน คนเยอะมากเลยนะ แสดงว่า คนที่จะไปเที่ยวประเทศลาวค่อนข้างจะเยอะนะทุกคน เพราะว่าเต็มขบวนเลย คนเยอะมาก ของเราคันที่3นะทุกคน เดี๋ยวก็ต้องเดินไปเรื่อยๆ นู่น ยาวมากขบวนนี้ แอร์เย็นเจี๊ยบ นี่ไง 4950
ใช่ไหม ไปนั่งตรงนั้นใช่ไหม
เนี่ยทุกคนก็เป็นที่นั่งประมาณนี้นะ แล้วก็มีที่วางของ นะครับ แล้วก็ ใกล้ ตรงนี้ที่วางกระเป๋านะครับ แล้วก็ใกล้ห้องน้ำ อยากจะบอกว่ารถออกเรียบร้อยทุกคน รถออกตรงเวลามาก 3 ทุ่ม 25 ก็ 25 เป๊ะ ล้อหมุนเลย สุดยอดมาก แล้วก็ข้างในเนี่ย ถ้าเกิดว่าใครนั่งนะ บอกเลยว่าแอร์เย็นมาก ผมต้องควักเสื้อแขนยาวมาใส่ <laughs> แอร์เย็นจริงอะ แล้วก็ตอนเนี้ยปากผมเริ่มขาวแล้ว <laughs> โอเคทุกคน บรรยากาศจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันนะครับผม น่าจะลงไปสแตมป์พาสปอร์ตที่ ตม. ฝั่งไทย หรือว่าฝั่งหนองคายนะครับ แล้วก็นั่งรถไฟข้ามไปยังฝั่งลาวนะครับ แล้วก็ไปแสตมป์พาสปอร์ตฝั่งของประเทศลาว หรือว่าสถานีคำสวาทอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ตรงนั้นเนี่ยก็จะมีเป็นพวกรถตู้นั่งเข้าเมือง หรือว่าจะไปวังเวียง หลวงพระบางอะไรก็น่าจะได้ตรงนั้นน่ะนะครับ แล้วก็มีร้านแบบ เดี๋ยวไปดูกันทุกคนว่าจะเป็นยังไงเนาะ ก็คลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นคลิปที่แบบจากกรุงเทพอภิวัฒน์แบบนั่งยาวไปเรื่อยๆ จนถึงสถานีคำสวาท แล้วก็นั่งรถไปยังที่พักนะครับ ซึ่งที่พักไม่ได้จองนะครับ ผมไม่ได้จอง ผมจะเดินหาเอาเลยนะครับ ไม่ต้องแพลนอะไรเลย ถ้าแพลนแล้วมันไม่สนุก โอเค ตอนนี้ก็มาถึงเวียงจันทร์แล้วทุกคน ก็คือสถานีเวียงจันทร์คำสวาทนะ 9 โมง 38 ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยรถมาหยุดที่หนองคายนะครับ ลงไปสแตมป์พาสปอร์ตนะครับ ประมาณ 9 โมง หลังจากนั้นก็วิ่งมาถึงที่นี่ก็ประมาณสัก 30 กว่านาที ตอนนี้อยู่ที่สถานีคำสวาทนะทุกคน นี่ ผู้คนกำลังลง นี่คือสถานีคำสวาททุกคน อันนี้คือทางเข้านะครับ ອ້າຍ ເຮົາຕ້ອງຂຽນຟອມເຂົ້າບໍ່? ເຮົາເປັນຄົນລາວ.
ລາວຫວາ? ບໍ່ ບໍ່ ໄປຕໍ່ແຖວຈ້ຳເລີຍ ຄົນລາວນະ.
ໂອເຄ ໂດຍ ຂອບໃຈ. ວ້າວ ໄປ let's go. ตรงนี้ก็จะมีจุดที่เจ้าหน้าที่แจกฟอร์มให้กรอกนะทุกคนนะครับ ส่วนคนลาวต่อแถวเลย ไป โอเค ทุกคนก็ออกมาเรียบร้อย นี่คือบริเวณของสถานีคำสวาทนะครับ เมื่อกี้ก็ต่อปั๊มพาสปอร์ตออกมาปุ๊บ อันนี้ก็คือด้านนอก บริเวณด้านนอกนะทุกคน ด้านนอกเนี่ยก็จะมีกาแฟ ร้านกาแฟดาวนะครับ แล้วก็จะมีธนาคารแลกเปลี่ยนเงินนะครับ สำหรับคนไหนที่พกเงินบาทมา ตรงนี้ก็จะเป็นเรทของธนาคารเลยนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นร้านกาแฟนะครับ แล้วก็เป็นร้าน น่าจะเป็นร้านไก่ด้วย นะครับ โอเค มาฝั่งด้านนี้ ฝั่งด้านนี้ โซนด้านนี้นะครับ แน่นอนเลยก็คือซิมการ์ดนะ ก็จะมีซิมของที่ สปป.ลาว เขาเรียกว่าหลักเนาะ อันนี้ก็คือหลัก 9 หรือว่ายูนิเทล แล้วก็ ETL แล้วก็ลาวโทรคม ก็คือหลัก 5 ก็คือหลัก 9 หลัก 2 หลัก 5 นะครับ ขวามือนะครับ หลังจากออกมาจากแสตมป์พาสปอร์ต ตรงนี้ก็จะเป็นจุดขายตั๋วที่ไปประเทศไทยนะทุกคนนะ ตรงนี้ แล้วก็ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นจุดขายตั๋วรถไฟลาวจีน ก็คือเราจะไปแบบไปวังเวียง ไปหลวงพระบาง ก็ซื้อตรงนี้ได้เลย เนี่ย ตรงนี้เลยทุกคน แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเราเดินออกมาก็จะมีจุดที่เป็นรถบริการนะครับ ของทางการเลยนะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นประตูชัยตลาดเช้านะครับ นี่เห็นไหม ก็จะมีรถตุ๊กๆ ก็จะมีค่าบริการนะครับ บอกอย่างชัดเจนนะครับ แล้วก็ฝั่งอันนี้ก็จะเป็นสองแถวโดยสารนะครับ เข้าไปยังตัวเมืองนะครับ ฝั่งด้านนี้ด้วยนะครับ อันนี้ก็เข้าไปตัวเมืองครับ <coughs> ฝั่งนี้ก็เป็นรถบัสนะทุกคน ที่เข้าไปยังตัวเมืองนะครับ คนละ 20,000 กีบเนาะ เด็กก็ 10,000 กีบ อันนี้ก็คือทางออกที่ไปรอรถบัสนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนเดินไปดูด้านนอกแป๊บนึง จริงๆ ถ้ามาเนี่ย ผมอยากจะให้ทุกคนซื้อรถบัสนะเนี่ย จะเป็นรถบัสสีเขียวๆ แบบนี้เลยทุกคน เห็นไหม เข้าตัวเมืองก็จะราคาถูกนะครับ ก็แค่ 20,000 กีบ ก็จะประมาณสัก 20-30 บาท ประมาณนั้น โดยประมาณนะทุกคน แล้วก็ฝั่งด้านนี้เนี่ย เราสามารถ <coughs> เขาเรียกว่าเดินไปได้ ก็จะเป็นจุดจอดรถชั่วคราว ข้างนอกก็จะเป็นป้ายของสถานีเนี่ยทุกคน อันนี้ก็จะเป็นป้ายบอกนะครับ เป็นทุนกู้ยืมนะครับ งบประมาณจากประเทศไทย โอเค ไปทุกคน โอเคทุกคน ตอนนี้ก็มาถึงตลาดเช้านะทุกคน ก็จะเป็นคิวรถ หรือว่า บขส. รถในเวียงจันทร์ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดซื้อตั๋ว จะไปตรงไหน ตรงไหน ตรงไหนนะครับ นี่คือรถจอด และตรงนี้ก็คือเป็นบอร์ดเส้นทาง หรือว่าแผนที่เส้นทางนะครับ ของรถแต่ละสายจะไปตรงไหนตรงไหน ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะมีป้ายบอกข้างบน ไป แล้วผมก็จะเดินออกไปข้างนอก ก็จะมีร้าน ถ้าไม่อยากซื้อซิมการ์ดตรงลงรถจากสถานีคำสวัสดก็ซื้อตรงนี้ก็ได้นะ มีขายทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นจุดจอดรถตุ๊กๆ ບໍ່ ດຽວຂ້ອຍຊິຍ່າງໄປໂຮງແຮມໜຶ່ງ.
ไป
ต่อจ้ะ สามล้อ
บ่ ไป ตรงนี้ก็จะเป็นเวียงจันทร์เซ็นเตอร์นะทุกคน เนี่ยเดินไปนิดเดียวก็จะเป็นเวียงจันทร์เซ็นเตอร์ แล้วก็ห้างพาร์คซันที่เขาแบบมาเปิดบูธขายกันนะ เมื่อก่อนตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นร้านค้าเต็มไปหมดเลยนะ ก็จะเป็นร้านค้า แต่ตอนนี้เนี่ยเขารื้อออกให้หมดเลย ก็จะเป็นเพิงร้านค้าเล็กๆๆๆยาวไปเรื่อย แต่ตอนนี้เขาก็รื้อออกให้หมด ก็เป็นที่จอดรถ เดี๋ยวจะต้องเดินไปโรงแรมประมาณสักกิโลหน่อยๆทุกคน สายเดินอยู่แล้วไม่ต้องกลัว
ລົດໄປລານຂຶ້ນໃສນີ້ບໍ່?
ยัง เออ เดี๋ยวเดินไปหาที่พักประมาณสักเกือบๆ กิโล เนี่ยเห็นไหม ตู้ไฟฟ้าเห็นไหมทุกคน เอกรัฐ เป็นตู้ไฟฟ้าของบริษัทคนไทย เนี่ย ย่างไปนี่ข้ามทางม้าลายแล้วเลี้ยวขวาย่างให้คุณ ข้างหน้าตรงไปก็จะเป็นริมโขง สำหรับพี่ๆ ท่านไหนเดินทางมาเนี่ย ถ้ามาช่วงนี้นะ ผมบอกเลยว่า ถ้าเกิดแบบมาหน้าด่านหนองคายอะ รับรองเลยว่าคุณจะเสียเวลาต่อตรงแบบสแตมป์บัตรอะเยอะมาก คนเยอะมาก เพราะว่าตอนนี้เนี่ย ที่ชายแดนกัมพูชาเนี่ยไม่สามารถที่จะไปต่อวีซ่าได้นะครับ ทีนี้คนลาวเขาก็ต้องมาต่อวีซ่าที่ชายแดนไทยลาว คนก็เลยเยอะ ดีที่ผมแบบนั่งรถไฟนะครับ ตรงหนองคายมันก็จะมี ตม. อยู่แล้ว ตรงนี้ก็มีการตัดกิ่งไม้ออกนะครับ แล้วก็จะทำเป็นทางเดินใหม่มั้ง ไม่แน่ใจ ไป เดี๋ยวผมจะข้ามไปฝั่งนู้น ເຮົາຕ້ອງເບິ່ງລົດຝັ່ງຂວາ. เขากำลังทำใหม่นะ ຍ່າງດີໆເດີ້ ຫົວສັກລົງ. <laughs> ທໍ່ຕັນ ມີໄວ້ ຍັງມີໄວ້ປະດັບບາລະມີຊື່ໆ.
จริงๆถ้าใครเดินทางมา ประเทศลาวเนี่ยตอนนี้มันก็มีแอป ก๊อกก๊อกมูฟ มันเป็นแอปที่ผมมองว่าตอบโจทย์กับคนที่มาเที่ยวมากๆเราสามารถเรียกได้แล้วก็จะมี แอปของแท็กซี่ด้วยทุกคน ของรถ นี่สีน้ำเงินนะทุกคน เห็นไหม เนี่ยทุกคนตรงนี้ทุกคนสังเกตดูนะอันนี้ก็จะเป็นธนาคารไทยพาณิชย์ ธนาคารไทยพาณิชย์ ย่างรถนะเจ้าหาบ่ต้องห่วงข่อยดอก ไปขาไม่พูด
พูดอะไรบ่เนี่ย
บ่ต้องขาไป อันนี้ก็เป็น ไอ้นั่นเด้ประตูไส้อันนี้ไป อ่ะ เส้นประตูไส้ที่เขานั่งมานะ นี่ก็ห่อค่ำสุดนี่เลี้ยวไปนี่ก็มอโฮงหมอมโหสถ ไปครับ อันนี้ประตูใส่ กว้างก็เส้นเดียวนี่แหละ
กว้างเส้นเดียวมาจะไปไหนรถติด ไปรถ
อ่ะ ตามได้ ตามได้ ไป อย่าว่าบ่ติดเดี๋ยวจะท้าเบิ่งช่วงแรกๆกับตอนเช้า บ่ให้เว้าเลยแหละ นี่ เดี๋ยวนะทุกคนผมไม่ได้นี่นะบ้านผมฟุตบาทเนี่ยเขามีไว้ให้รถจอดนะ <laughs> เขาไม่ได้มีไว้ให้คนเดินนะ
เรื่องเป็นเรื่องปกติครับผม
หลายๆท่านนะโอ้ที่ลาวทำไมจอดรถบนฟุตบาท ก็ต้องเข้าใจว่ามันคนละประเทศกันนะ <laughs> ที่นี่ทำกันจนเป็นกิจวัตรอ่ะก็มีนะบางคนอ่ะเที่ยว ข้ามไปฝั่งหนองคายหรือว่าไปเที่ยวที่ฝั่งนู้นก็แบบไปจอดรถโดยที่ไม่เนี่ยก็เป็นข่าวกันเยอะเนาะ โอ้ เบนซ์รุ่นนี้เพิ่งเห็นนะอาจารย์ เนี่ยรุ่นนี้ เบนซ์แบบเป็น SUV รุ่นใหม่ ก็ที่นี่อ่ะ
บ้านเรามันซื้อง่ายไงภาษี
ไม่ที่นี่อ่ะค่อนข้างจะ รถแบบรุ่นใหม่ๆออกมาแปลกๆอ่ะที่นี่ค่อนข้างจะเห็นก่อนนะ ไม่ได้แบบอวยบ้านตัวเองนะ
ไม่บางทีเขาไม่นำเข้าไทยอ่ะไทยไม่เอาอะไรอย่างนั้นอ่ะเอาจริง
เนี่ยอย่างเช่นเนี่ยแลนด์ครูเซอร์เนี่ย เป็นที่จอดรถหมด
เข้าไทยมันแพงเกินเหตุนะเขาก็เลยไม่เอา
อาจจะเป็นในเรื่องของ ภาษีนำเข้าด้วยเนี่ยทุกคนเห็นไหมอันนี้ก็จะเป็นธนาคารกรุงเทพ เห็นนะ ธนาคารกรุงเทพ เมื่อกี้ไทยพาณิชย์อันนี้ก็เป็นของกรุงเทพ อันนี้ใช่ป่ะ ไปเบิ่งที่พักผ่อนวะ โอ้จากัวคือมาปล่อยไว้จังสิวะ จากัว เออ
ถ่ายมันเสร็จแล้วคุณมาถ่ายไฟ
แน่วแล้วเว้ย ไปอย่าเพิ่ง ไปข้ามเถอะ
ยังประสาทยัง
อันนี้คือธาตุพระธาตุดำเดี๋ยวนะทุกคน ตรงนั้นคือพระธาตุดำตรงนั้นเนี่ยมันจะมีคาเฟ่อยู่นะ
คันมีแบบนี้โอ้น่าสนใจเนี่ย
เออ
มันไม่เป็นลายๆนะ
ใช่แล้วก็ตรงนี้เขาจะทำเป็นอะไรไม่รู้จำไม่ได้ละ
จำไม่ได้คือตั้งนานแล้วทำไมก็ไม่ทำสักที
เออ บอนหามันมีคาเฟ่เป็นบ้านเก่าอายุเป็นร้อยปีเลย
ไปกับซี
มันใกล้ถนนคนเดินด้วยอ่ะ แถวนี้
คนไทยมากอาจจะลำบากนิดนึงครับผม ในการเดินฟุตบาท อาจจะแปลกๆ
ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะหรอกทุกคนมันคนละประเทศกันแค่นั้นแหละ อย่าไปคิดให้ปวดสมอง โอ้นี่ไงร้านอาหาร ร้านข้าวเปียกร้านนวดแล้วก็เป็นพวก บาร์พวกอะไรก็โซนนี้ก็เป็นโซนที่แบบ ค่อนข้างจะคึกคืนหน่อยหมายถึงว่า ร้านขายของค่อนข้างเยอะนะ เพราะว่ามันใกล้แบบถนนคนเดินอะไรพวกนี้ ตัวนั้นก็จะเป็นมินิบิ๊กซี
เป็นงานทำปาก
โอ้ ทางเดิน แม่ง คือลำบากเนาะ
ไปมาแล้วมันลำบาก เราไปอยู่ไทยเด้
ต้องเดินหลบรถอ่ะ นี่ทุกคนอันนี้ก็จะเป็นมินิบิ๊กซีหรือว่าบิ๊กซีนั่นเอง บิ๊กซี ซ้ายมือเนี่ยออกไปก็จะเป็นน้ำพุนะเป็นวงเวียนน้ำพุ เนี่ยทุกคนซ้ายมือไปตรงนี้นะก็จะมี เป็นวงเวียนน้ำพุไหน
ตรงไปอีกนิดนึง
ตรงอีกเหรอ
400
เนี่ยทุกคนตรงนั้นเป็นวงเวียนน้ำพุเดี๋ยวจะพาทุกคนเดินชมภาพบรรยากาศนะ
เดี๋ยวค่อยเดินเดี๋ยวค่อยเดินเดี๋ยวไปเช็คอินก่อน
นี่บ้านผมก็มี <laughs> เนี่ยบ้านผมก็มีสายไฟเนี่ย
ลาม ยิ่งลามขึ้นไปเลย แน่ยิ่งลามตามเสาเลย
อันนี้แห้งล่ามขึ้นตามเสาเลยหายก็เครือบทัว อันนี้ก็เป็นร้านพิซซ่านะทุกคน The Pizza Company แล้วก็เซเว่นเส้น เดิน แล้วก็มี ไก่เท็กซัส มันบ่มีหรอก KFC อ่ะ
ก็ได้ย่างย่างย่าง ก็ถ้าบอกขี่รถมาเขา
ตรงนี้เป็นแชมเปอร์ ยู อะไรนะ อันฟอร์
ต้องหาอาบน้ำก่อน
อันนี้คือทางฟุตบาทนะก็จะเทเป็นพื้นแบบนี้เลย
แบบพาบอลเลยนะ
เทกะบ่ให้แตกเลยนะ
อย่างแตกแล้ว
เห็นนะ ทางฟุตบาทผมต้องย่างแบบ เลี้ยวนะ <laughs> ถ้าพี่ๆท่านไหนที่แบบมาเที่ยวก็แบบ มาเดินแล้วก็โอเคถ้าเกิดว่าขับรถมาเองจอดง่าย <laughs> มีพื้นที่จอดเยอะ อันนี้ก็จะเป็นหอวัฒนธรรมแห่งชาติ นี่ หอวัฒนธรรม ด้านหน้าหอวัฒนธรรม
นี่รถตุ๊กๆเรา
ไป
เอกลักษณ์
ของแท้เลย ตรงนี้แล้วก็เลี้ยวขวา จันทปัญญาใช่ไหม
จะมานุโลมหรือเปล่า ນີ້ຄືສາຍໄຟອ້າຍເຫລອ?
อันนี้เขากำลังจะทำใหม่นะ อันนี้แหละสีหอม
สายไฟ
ນີ້ສາຍໄຟຂອງແທ້ບໍ່? ແມ່ນຫຍັງອີກ ໝໍໂຕແດງໆ ອັນນີ້ຟ້ອນຢູ່ ທາດາ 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 ມ່ວນນີ້ກໍມ່ວນຂະໜາດນັ້ນ. อันนี้เป็นร้านซักอบรีดทุกคน ໄປ ຍ່າງກ່ອນ ຍ່າງກ່ອນ. ตรงนี้คือเขากำลังจะทำใหม่นะ ให้เป็นถนนคนเดินใหม่ น่าจะประมาณนั้น ว้าว อันนี้คือโรงแรมที่ผมจะพักวันนี้ เหนื่อย เหนื่อยมาก ว้าว อันนี้ก็เป็นโรงแรมด้านใน